สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ โอ้โห ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Pocket Edition 0.3.0 Alpha Bell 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 2 นะฮะ Build 2 อ่ะ Render ก็ปรับแบบสิเอาหมดลดไปเลย View นะ Fancy Graphic ฮะลดไป ตอนนี้ใช้ Shader นะฮะ ก็เลยต้องปรับลดความแหลกนิดนึงนะ โอเค วันนี้มาอยู่กันใน part ที่2เนี่ย เดี๋ยวลิงก์ shader นะมันสวยนะผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ เช้าหรือ ไร อ้าว เฮ้ย ทำไมมันเป็น เรียกว่า <laughs> เป็นครึ่งหนึ่งงี้ล่ะครับ ไม่สวยเบย มันขยับปะ ตอนนี้มันมืดปะเออมันมืดนะ คือเดี๋ยวเราตอนนี้นะเดี๋ยวผมจะทำการปรับไฟนะก็เป็น mod shader นะ สวยอยู่ สวย โอเค อ๋อแสงสว่าง เพิ่มความปลอดภัยให้ชีวิตและทรัพย์สิน นะฮะ อ๋อก็อย่างที่บอกคือเป็นHardcore นะฮะเราต้องห้ามตาย นั่นเองนะตอนนี้ผมมีแอปเปิลนะฮะแต่ผมยังไม่กินกินไปเถอะ เย่นะครับโอเค part ที่2ก็หายได้หายแตกกันเป็นนานๆเลยนะฮะ ก็คือการบ้านก็บอกไปแล้วในคลิปสอนทำโปรแกรมคือเหมือนกันมันรัดตัวมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลา cast เลยนะตอนนี้ก็ cast โอ้ทุ่มนะฮะคือไม่มีใครอยู่บ้าน cast คนเดียว นะครับโอเคตอนนี้ก็มีบัตรจับ โอเคนะฮะตอนนี้เราจะลงไป ทำเหมืองกันต่อนะฮะ เราก่อนอื่นเราทำนี่ก่อนนะฮะ โอเค คือ เนี่ยทำรีเวอร์มา <laughs> เพื่ออะไรอันนี้ไม่รู้นะทำมาสวยๆแล้วก็ทำประตูนะประตูนะ เย่เนี่ยไปกันดีกว่าเดี๋ยวทำ pickaxe ด้วย pickaxe เนี่ย pickaxe นะฮะตอน part นั้นผม เจอเหล็กแต่มีน้องมากวนใช่ผมจำได้แล้ว มีเจอเหล็กอยู่ แต่มีน้องมากวนก็เลยไม่ได้ทำซะเลย ตอนนี้เล่นใน Block Launcher นะ ก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะครับก็ สบายสบายชิวๆนะฮะ สำหรับใช้ shader นะฮะก็ เปิด โอเคนะครับ นี่ เปิด ปิดโย เย่บันเดเอาไม่ปิดอ่ะปิดดิ เอาไม่ปิด ปิด ไม่ปิด อ่ะช่างแม่ง <laughs> ช่างมันไปช่างมันเป็นไรล่ะไม่ปิดเรื่องของมันผมปิดเองก็ได้นี่ นี่คือเหล็กของเราเนี่ยคือเจอ ตอนขุดเหมือง เย่ ตอนนี้ก็ไปครับ 0.13 กันแล้วโอ้ทุกคนก็ดีใจ นะฮะกันเยอะแยะเกลียวกราว ก็เลยนะก็ รอบันดาล ก็มาสักที ก็หายคิดถึงกันโอเคเดี๋ยวมาค้นหาต่อ ฐานที่เยอะจริงๆยอมรับเลย เย่ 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 ใครอยากได้ mod shader นี่ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะฮะก็คือ เพิ่งโหลดมาสดๆใหม่ๆร้อนๆเลยแล้วก็มา cast กันนี่แหละนะฮะ โอเค ส่วนแบบเกาะร้างเก่านะฮะเดี๋ยวคือตอนนี้ยังหาวิธีแจกไม่ได้เลย เดี๋ยวจะแจกแน่นอนนะไม่ต้องห่วงรอกันต่อไปแล้วกันนะฮะก็อีกไม่นานหรอก นะฮะก็ไม่นานเกินรอหรอกนะ โอเค เราก็ขุดลงไปต่อเย่ เย่ อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยเย่ เกือบ เท้า เย่ เรื่อยๆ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  ตอนนี้ตัวนี่สีเหลืองทองกันเลยทีเดียวนะหน้านี่โอ้ เหลี่ยมเมาๆเลย โอ้เหลืองเหลี่ยมเลยเหลี่ยมเลย โอ้ย หัวทอง อ่ะ ก็ shader นี่ก็จะ สวยอยู่นะถือว่า เป็น texture pack ที่สวย texture pack หนึ่งเลย นะฮะเป็น Minecraft Hardcore แล้วคือห้ามตาย ก็ไม่พอกันนะเป็น Minecraft ที่ ไม่มีกฎอะไรมากนะไม่มีกฎโอ้ยสว่างแสบตา นะฮะ เรื่อยฮะบ้านเราเนี่ยจะอยู่บนถ้ำนั่นเองเอ้ยถ้ำ อยู่ใน บนเกาะแหละมันสร้างหรอกนะฮะไม่มี ตัวอะไรมาทำอะไรเราได้ชัวร์ดูสิน่าจะเมืองเลย ใช่เปล่าใช่ มั้งนะ ไม่มั้งเลย พระเลยอ้าวจริงด้วย โลตา ไม่เอาเป็นขวดแก้วนะผมไม่เอาจริง ขวดแก้วนี่แป๊บเดียวโอ้2 part จบอะอะไรนะอะไรนะอ๋อ วันนั้นมาไงฮะที่ว่าเราเล่นตอน ก่อนร้างตรงนั้นแล้วเราก็ไม่ได้เล่นเลย คือที่ไม่ได้เล่นก็เพราะแบบตอนนั้นทำ Creeper Tower จะทำ quest คุณผู้ชมอยู่นะ Creeper Tower ครั้งนี้มันก็เลยตัวโปรแกรมถ่าย error เป็นไรไม่รู้นะแต่ถ่ายคลิปอื่นได้ แต่ถ่ายคลิปนี้โปรแกรมไม่ error error ไปไหนนะโง่หรือเปล่าเนี่ย error เออรัก error เหรอ โอเค โอเคฮะ ขึ้นไปก่อน เกียร์ตรงนี้แหละมัน bug อะไรเยอะแยะมากมายไม่รู้ว่าจะ bug เยอะแยะมากมายนะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบก็ บอกให้ผมเอาออกได้นะแบบว่ามันมองไม่ถนัดอะไรอย่างงี้นะครับประมาณนั้นทำนองนั้น ก็บอกผมเอาออกได้นะก็ไม่ว่ากัน นะครับ โอเค ผมก็ไม่ว่าอะไรนะ คือก็แล้วแต่คุณผู้ชมดูนะดูแล้วแบบมันไม่สบายตาอย่างเงี้ยก็ บอกออกได้เลยแต่ผมจะเปลี่ยนที่แพ็กใหม่ <laughs> เหมือนเดิม โอเค โอ้ตก ตกเลยทีเดียวเชียวเย่นะฮะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วย นะเป็นกำลังใจนะฮะโอเคยังไม่จบคลิปอย่าเพิ่งพูด เราก็ติดไฟไปสักอันหนึ่งดีกว่า เอาทัชมานี่เห็นไหมมันก็สวยดีเป็นสีชมพู ป่ะคิดได้ไงพวกนี้นะ สีชมพูเสื้อ เย่ เดี๋ยวคือเราก็ปล่อยเข้าไปก่อนนะ สำหรับเมืองข้างนี้นะเราจะไม่ลงนะ แกะตอนนี้เรามีแกะอยู่นะ hardcore นี่คือห้ามตายเนาะ คิดได้ไงเอา hardcore มันเล่นตรงนี้ไม่มีอาหารกินซะด้วย ปลูกข้าวแป๊บนึงนะก็ไปปลูกข้าวเย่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 ปวดหัวปวดหัวผิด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  เย่ เย่เย่เย่ เย่เย่เย่โดนเราก็ได้เย่เย่เอา ไม่เย่ก็ได้ เย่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 กับตัวเองครับเย่เย่ ยุยยุยเอ้า มันก็ไม่ได้แหลกอะไรหรอกนี่ ก็ว่าไปอ้าวอีกแล้ว ชิบหายถ้าวางผิดดีเดี๋ยวโลกเล่นเลิกเล่นเลยนะ เอ๊ะมา ขึ้นขึ้นขึ้นเย่ขึ้นเย่ใครหรอ ฮัลโหล ฮัลโหล ปิดดิ ฮัลโหลเย่ ไม่ปิดครับ เปิดปิดเองก็ได้ปะ โถอะไรเนี่ยฮะรีเวอร์ขี้เดาจริงเลย ขี้กรากมากเลยรีเวอร์บ้า คือมันจะไม่ตัวเต็มนะไม่สมบูรณ์ แล้วก็แจ่มเดี๋ยว ติดไฟปะนั่นอ๋อไม่บอกก็รู้ว่าผมติดใช่ปะล่ะ ผมมาแล้ว อย่าเข้ามา อย่าเข้ามาหาฉันอย่าฉันกลัวแหละอย่าโอ้โอ้ไม่อย่าพังพอดีเลย ดาก็มีโอเค กินไปก่อน ประทังชีวิต เอาไม่ติดเลยด้วย ไม่ติดนะไม่ติดติดอยู่บ้างบางครั้งคือโชคดีไปวันนี้ เย้ไม่มีอะไรใช่ไหมไม่มีใช่ไหม ดินแล้วล่ะไม่มีดี เขาเล็กไปเย่ มิฐานเย่เย่ เย่ ทำโชเวลมาไม่ใช่โฟเวล ทำ นี่มาเย่ ไม่มีกระดูกเลย ปลูกข้าวกันแป๊บนึงไปปลูกข้าวเดี๋ยวแกวันนี้ แกช่วงนี้ไปมาร์กหน้าบ่อยป่ะเนี่ยทำไมหน้าในขาวอยู่เดี๋ยวมองได้มองนี่ เดี๋ยวนะโอ้ยขาวโพลนเลย ชิบหายอะไรวะเนี่ย ดูดิฮะน้ำก็เคลื่อนไหวป่ะ นะ เป็นไรกันหมด ตรงนี้น่าจะเป็นเหล็กป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะคือเราจะได้เปรียบตรงที่เราเคยเล่นแล้วนะ ก็เลือกแบบที่เคยเล่นแล้วสินะ โอเค Let's play ผมทำไม่ได้นะมันแหลกเกินนะฮะ แหลกๆนิดเดียวไม่ว่าหรอกนะ แหลกเกินไป น่าจะปลูกตรงไหนในข้าวเดินวนไป3 รอบแล้วเกาะก็ยังไม่มีเกาะก็ยังแบบ ไม่ใหญ่มาก ก็ไม่รู้จะปลูกเดี๋ยว ขุดไปดีกว่าตรงนี้เย่ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เช้าแล้วฮะ เช้าแล้ว ยังอยู่บนที่นอนถูกไหมเนี่ยถูกร้องถูกปะ ถูกใครไปเย่ โอเค เนี่ยโอ้แหลก อย่างนี้แหละ แบบมันไม่มี เนี่ยมีถังอยู่ไม่ใช่เหรอ มาเลยไม่ได้ถังมาเอาถังมาครับแป๊บหนึ่งเอาถังมาเรนโตต่อหน้า เอาถังมาได้เร็ว ครับถังมาหนึ่งอันเร็ว แล้วก็ครับ เราต้อง safety ตัวเองแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ ฮ่าฮ่าเหล็กเหล็ก อะไร เฮ้ยจะครับเลยเมื่อกี้นี้ถังมาแล้ว แค่นี้ นะพอ เดี๋ยวเรายังไม่ต้องนั่นเท่าไหร่เราก็ไม่ต้องเท่าไหร่ ตักน้ำมาแล้วฉันจะพาไปปลูกข้าวที่ที่มีใครพาใครไปปลูก ตักน้ำมาเลยเย่ มาทำ ตรงนี้เลยป่ะเฮ้ย มันจะดีเลยตรงนี้แหละ เย่ เย่ นี่คืออะไรเอ่ยฟาร์มข้าวไง ทำได้ ทำโง่ๆไอ้ยะ อะไรวะนี่ถาม บ่อยจริงๆนี่คือแปลงผักนะครับแปลงผักใต้ดินสุดเฟี้ยวฟ้าว มะพร้าวแก้ว และแล้ว มะพร้าวแก้ว โยเนี่ยเย่ โอ้มีหินด้วย มีหินเลยเย่ขึ้นไปขึ้นไปเย่เย่จะย้องเย่อะไรกันนักกันหนาเย่เย่ เย่ คลิปนี้นี่ไร้สาระทั้งคลิปหรือเปล่านะ โอเคแล้วเรามาเล่าเรื่องถึงอันที่มันไม่ไร้สาระแล้วกันนะฮะเรามาพูดถึงเรื่องตอน อันนี้ไม่รู้จะทำไปทำไมเนาะแอนดี้ไซนี่โอ้เป็นหินที่น่าเบื่อมากเลย ไม่จะทำอะไรแบบที่ขุดผัก นะฮะ ก็ มาเล่าถึง ตอนอยู่โรงเรียนกันดีกว่านะฮะคุณผู้ชม นะครับก็มีเหตุการณ์หนึ่ง เกิดขึ้นนะครับก็ เป็นอะไรที่น่าอับอายขายขี้หน้า คือตอนนั้นนะฮะอยู่ตอนป.4 ป.4 นะฮะก็ขึ้นเปิดเทอมวันแรกนะก็เริ่มมาก็อับอายขายขี้หน้าเฮ้ยทะลุเหมืองครูนี่ป่ะ ฉันเข้าไปนะอยู่นี่แหละดินแหละ นะเป็นอะไรที่แบบ ดีใจมากเลยนะฮะ เฮ้ยทำไมทะลุตรงนี้ล่ะ นะฮะก็ตอนนั้นขึ้นป.4 ใหม่ๆป่ะทุกคนก็ต้องได้ใส่ชุดลูกเสือนะครับ ชุดลูกเสือแบบเต็มยศนะแบบลูกเสือสามัญอย่างงี้นะ ก็ ผมก็ได้ใส่ด้วยนะแต่ ใส่ผิดวัน นะครับ นะตอนนั้นไม่ได้ผิดวันหรอกคือมันเปิดเทอมใหม่มันตรงกับวันพฤหัสพอดี ก็เลยต้องทำการใส่ไปซะเลย นะฮะอันนี้ไม่รู้นะครับก็ โอ้ พอใส่ไปแล้วนั่นแหละเพื่อนก็ใส่ชุดนักเรียนเตรียมเลย นะฮะก็โอ้โห อะไรวะอุตส่าห์ว่าใส่มาถูกแล้ว ก็ อ๋อต้องอยู่ในชุดนั้นจนเลิกเรียนนะก็มีเพื่อนคนหนึ่งมาใส่มาเอ้ยมีเพื่อนแล้วนะก็เขารู้สึกเคยเป็น ไหมคุณผู้ชมเคยเป็นผมรู้ว่าคุณผู้ชมเคยเป็นนะฮะ โอเคเดี๋ยวตอนนี้มา เราจะไปทำอะไรเถื่อน เย่ เย่ รู้เลยผมจะทำอะไรรู้เลยปั๊บ ชิชิ เกะนะฮะเดี๋ยว ขึ้นดิ ขึ้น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 เย่ นี่คือเขาเรียกว่า ที่ปลูกข้าวของเรานะผมจะไปยืน ยืนเปิดเกมค้างอยู่นี้สักนานนิดนึงให้เหมือนข้าวเราโตนะ เย่ เย่ เย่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  สึกอย่าไหลมาสิน้ำอย่าไหลมา อย่าไหลมาโอ้ยอย่าไหลมาสิขอร้องเราไว้ว่าละ เย่ เย่เย่จะเย่อะไรกันนักกันหนาวันนี้อ่ะ เย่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 อย่าเจอ นี่เลย ชิบหายแล้วครับงานนี้มีการดองเลือด เฮ้ยมันจะรู้เบืองเราดีกว่าเอ๊ะอะไรวะเนี่ยทำไมไม่บอกกันเลย ขึ้นไม่ได้อีกโอ้ชิบหาย โอ้จะวางดีก็ไม่วางแล้วพอดีเอ้ย หายไหม ไม่หายอยู่ดี ไหลดิ อะไรของมันงงแป๊บ โอเคไม่มีความเสียหายไม่มีใครรายงานความเสียหาย ถือว่าปลอดภัยดีแกเสร็จ เรียบร้อยสำหรับ ใครพาพวนข้างบนละโอเค เย่ เดี๋ยวขึ้นดิขึ้นเดี๋ยวมันได้มีเรื่องจริงเดี๋ยวมันได้มีเรื่องจริงเดี๋ยวมันได้มีเรื่องเดี๋ยวมีสแลบ ค้าได้ยังสแลบ ค้าไม่ได้ด้วย โอ้ตาย เฮ้ย โอ้ยแหลกอีก โอ้ยเก็บว่าค้างอีกโอ้ยชีวิตหนอชีวิต วางแม่งเลยเดี๋ยวค่อยวาง ลายเต็มหน้าจอเลย โอเค ตอนนี้ก็ ทุ่ม 56นะฮะก็เป็นอะไรที่ ไม่น่าเนาะก็ถ่ายมาประมาณ10 กว่านาทีนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ทุกอย่าง โอเค <laughs> โอ้จะสวยไปไหน แบบมันแบบ shader เขาเนี่ยดีแหละ แต่ ไอตัวเขาเรียกว่าอะไรวะ ตัวเกมมันเนี่ยมันเชี่ยนะ มันเชี่ยนะ ตัวเกมเขาเนี่ยมัน กากนะกาก ตัวเกมเขาจะแบบไม่สมบูรณ์นะเอาง่ายอย่าไปด่าเขาเกินเขาจะไม่ผลิตไว้เล่น นะฮะก็มันยังไม่สมบูรณ์ต้องเข้าใจ โอเค เสร็จแล้ว ฟาร์มผักของฉัน ต้นไม้ก็โตแล้วนี่คือบ้าน ที่เรียกว่าบ้าน เย่เย่เย่ <laughs> อ๋อ กล่องนี่วางตรงไหนเอ่ยตรงไหนดี เอาที่มันแล้วๆเลยนะตรงไหนดี เอาที่แบบมันไม่ได้ตัดเอาตรงนี้แล้วกัน เอาตรงนี้แล้วกัน เย่ แล้วก็สวายแล้ว เอาเหล็กเก็บไปไม่มีอะไรใช้นะเหล็กก็ไม่ได้ใช้นะเนี่ย เย่ ไม่มีอาหารกินแล้ว โอเคนะฮะก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชม ไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็กด subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างนี้ด้วยนะครับโอเคครับ มาครับกรากนี่ก็จะอัพทุกวันเสาร์เลยเสาร์นะฮะ โอเคก็ อย่านอนดึกกันละนะครับก็ ลาไปก่อนนะครับก็มาเจอกันใหม่ได้ใน เกาะร้าง Heartcore Mode เย่ นะฮะตอนนี้หลอดแล้วเหลือ4หลอด5หลอดนะฮะก็ ยังพอใช้ชีวิตอยู่ได้ก็พอจะทำให้ต้นไม้เป็นโตได้นะถ้าไม่ไปไหน ไกลนะฮะโอเคก็ ต้องลาไปก่อนเพียงนี้นะฮะ บ๊ายบายนะครับ โอเค